นี่นะ แมงดา80 บาทนะ signature ร้านเลยนะครับ เป็นเมนูขายดิบขายดีนะแน่นไหมครับ
แน่นอยู่ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวดูนะน้องเบสให้ดูไข่นะ
นี่นะคะ
นี่นะ ไข่จุกๆเลยนะ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ร้านเดิมนะปักกลับมาอยู่ที่เก่านะนี่นะ เปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ หายไปนานนะเดี๋ยวเข้าไปดูยำพี่เปิ้ลนะครับ นะเดี๋ยวดู ผมมาดูเมนูทางร้านก่อนนะครับนี่นะพี่เปิ้ลกำลังยุ่งเลยนะ ส้มตำสตาร์ทที่50 บาทนะ ยำสตาร์ทที่60นะ หายไปนานนะไม่ได้ถ่าย หลายวันเลยนะครับ ไปประจำที่ประจวบมานะนี่นะ เมนูมี2หน้านะตอนนี้นะ เดี๋ยวมาดูอีกหน้านะ
โต๊ะเดิมค่ะ
แซลมอนนะปลาร้า120นะ หอยแครง80นะทั้งตำทั้งยำนะ
จำ
รับประกันความแซ่บนะเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ
ของหนูมีอะไรมั่ง
นะเบอร์โทรตามนี้เลยนะเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบทางร้านนะ เครื่องแน่นๆจุกๆเหมือนเดิมนะครับ
ของดีเนาะ ปูม้าไข่แดง100
นี่นะ
180 บาทค่ะ
คอหมู
แม่แบงค์พันแม่280ถือ
หมึกไข่จุกๆเลยนะ วัตถุดิบทางร้านก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แซลมอนมีแค่นี้เหรอครับ
มีอีกค่ะ
นะ แซลมอนตอนนี้ใช้เป็นตัวนะ นี่นะคุณนี่หอยนางรมนะครับ หอยนางรมถ้าไม่เปลี่ยนน้ำนะ ก็จะคงความสดเหมือนเดิมนะครับนี่นะบินหนาตึบเลยนะ signature ร้านนะ เดี๋ยวดูน้องเบสยำมันๆกันนะครับ น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะ
6 7 8นะคะ820
อันน้องเบสยำอะไรอยู่เอ่ย
ลาบค่ะ เป็นเมนูลาบนะคะ
ลาบนะ เป็นลาบหมูเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
นี่นะ 60 บาทนะเมนูนี้นะ พี่เปิ้ลสวัสดีครับ นี่นะหายไปหลายวันนะ เดี๋ยวเราเข้าด้านข้างหรือ ตรงนี้ชอบหมึกไข่นะครับวันนี้ นะเติมแซลมอนแล้วนะนี่นะ
อ๋อลูกค้าแล้วใช่ไหม
นะ พิกัดร้านตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ
ต่อด้วยยำมาม่า
นะ
น้องแดงน้องแดงค่ะโต๊ะ1 2คือว่า มาม่าไม่พริกอ่ะมาม่าค่ะ
ดูน้องเบสทำยำมาม่านะ สีผมนี่โดนใจขนาดเลยนะครับวันนี้ <laughs> หายไปนานกลับมาสีผมนี่ ยังกับอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เซรามูนเหรอ
ยังค่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนอีกค่ะ
<laughs> ตามภาษาวัยรุ่นนะครับ นี่เป็นยำมาม่านะ
ใช่ค่ะ
ไม่พริกใช่ไหมครับ
ไม่พริกแล้วก็เครื่องมาม่า แล้วใส่เครื่องมาม่าไหมอ่ะ
ไม่พริก
ใส่ผักนะลูกแล้ว หมูมาม่าเขาเอาไหมไม่รู้ใส่ไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลยใช่ป่ะ
ไม่พริกพริกก็ไม่เอากระมังเปลี่ยนกระมังใหม่เลยครับ มาดูน้องเบสทำน้ำยำนะ นะอันนี้เป็นแบบไม่พริกนะ
นี่นะคะ
พิกัดร้านตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ตอนนี้ขายทุกวันนะนี่นะชอบกินสุกกินดิบนะ
หนูหยิบมาให้เลยวันเนี้ย
มีหม้อลวกให้เลยนะครับ
ผักได้นะ เป็นมาม่าทะเลไม่ทิ้งแต่ผักได้ ใช่โต๊ะ13แล้วก็มีตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ สั่งแล้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะ แม่เดี๋ยวต่อตำข้าวโพดไข่เค็ม
นะแซลมอนนะเจเปิ้ลเพิ่มแซลมอนมานะนี่นะ ฉ่ำๆเลยนะเนื้อ นะบินหนาตึบเลยนะ เจเปิ้ลก็ทำยำมาม่าด้านนู้นนะ นี่นะยำมาม่า60 บาทนะ นี่นะครับ60 บาทนะ จุกๆเลยนะครับ
13ค่ะ
น้องเบนมาส่งของแม่
ต่อด้วยยำวุ้นเส้นทะเลใส่กล่อง ยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ แยกน้ำนะคะ
อันนี้13แล้วโทรตามพี่เบนออกมาให้แม่ด้วย13
ต่อด้วยยำวุ้นเส้นทะเลนะคะ
มาดูยำวุ้นเส้นทะเลต่อนะ
แยกน้ำยำค่ะ
แยกน้ำยำกลับบ้านนะ
แม่ เสร็จแล้วต่อตำข้าวโพดนะ ตำข้าวโพดแล้วก็ตำปูปลาร้าของหน้าร้านหมดเลย ใช่ ยำไข่แมงดา
ต่อด้วยยำเลยครับน้องเบส
ยำไข่แมงดาค่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นไข่นะแน่นไม่แน่นนะ นี่นะยำไข่แมงดานะ
เพราะว่าเบิร์ดอ่ะมันบอกว่าอย่าเพิ่งส่ง
ไม่แน่นเราไม่ให้ไปนะบอกแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่นะ
เจ๊ถามเขาหน่อยนะว่า เพราะว่ากลัวส่งไปแล้ว ไม่ได้
นี่นะ แมงดา80 บาทนะ signature ร้านเลยนะครับ เป็นเมนูขายดิบขายดีนะแน่นไหมครับ
แน่นอยู่ค่ะแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวดูนะน้องเบสให้ดูไข่นะ
จ้าลูกเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ
นี่นะ ไข่จุกๆเลยนะ
วุ้นเส้นแยกน้ำยำจ้า
ยำไข่แมงดากับยำแซลมอนบวกไข่แดงค่ะ ลูกค้าสั่งไว้กี่ยำ อันนี้แยกน้ำไปเลยนะแม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ใช่
มาแยกน้ำอีกแล้วนะ เจเปิ้ลลงไปตำข้าวโพดแล้วนะน้องเบสก็ยำต่อไปนะ
ต้องแยกกันค่ะพี่จะได้ทาน
ต้องทำช่วยกันนะครับจะได้ทันนะหมายไม่ทันลูกค้านะครับ ยำสองคนตำสองคน อันนี้เป็นชุดแยกน้ำยำใช่ไหมครับน้องเบส
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นชุดแยกน้ำยำนะแมงดา80 บาทนะ ไข่แน่นๆจุกๆเลยนะ
เราจะแยกอย่างนี้ให้ลูกค้านะคะ
แบบนี้นะครับแล้วก็จะปิดฝานะ
เราก็จะเป็นต่อด้วยยำแซลมอนนะคะบวกไข่แดงน้ำปลาร้าแยกน้ำยำเหมือนกันนะคะ
ยำแซลมอนนะเดี๋ยวไปดูน้องเบสหั่นแซลมอนกันนะ แยกน้ำยำเหมือนกันนะครับน้องเบส
ใช่ค่ะ
แซลมอนนะกองโตๆเลยนะ นะหลังร้านนี่นั่งทานได้แล้วนะครับนี่นะลูกค้าก็นั่งกันอยู่นะครับ
จ้า จ้า
นะเดี๋ยวมาดูยำแซลมอนแยกน้ำยำนะชุดนี้120 บาทนะครับ
อันนี้เขาจะบอกเป็นไข่แดงด้วยนะคะ
บวกไข่แดงเป็น150นะ
ลูกค้าสั่งอะไรไว้ทวนได้นะคะ สักครู่นะคะ
อันนี้คืออย่างเดียวใช่ไหมเค็ม
ยำผักกระเฉดรวมทะเล
เผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยวสามรส
นะยำแซลมอนนะแบบนี้เลยนะ
นี่นะคะยำแซลมอนแล้วเราจะ
บวกไข่แดงนะ ชุดนี้150 บาทนะ ใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าแจ้งทางร้านได้นะ
จดได้เลยนะคะ นี่นะคะ
นี่นะ150 บาทนะ
ยำไข่แมงดากับยำแซลมอนน้ำปลาร้าบวกไข่แดงค่ะ อันนี้ต่อเป็นมาม่า ยำมาม่านะคะ
ต่อด้วยตำปูปลาร้า
ยำผักกระเฉดทะเลก่อนนะ
ฮะ
กระเฉดทะเล
เดี๋ยวมาดูยำมาม่านะเมนูขายดิบขายดีนะ60 บาทนะใครมาก็ต้องกินนะครับมาม่า
เป็นยำผักกระเฉดทะเลก่อนนะคะ
เป็นยำผักกระเฉดก่อนนะ ตักที่หลักเลยครับ เจเปิ้ลลงไปตำส้มตำอีกแล้วนะ
สักครู่นะคะ ถ้ามาตรงนี้มันจะเร็วแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ แม่จริงแม่อ่านว่าเผ็ดใช่ไหม เผ็ดได้นะ
เส้นกระเฉดเผ็ดเปรี้ยวนะ เดี๋ยวเราลองมาดูมุมนี้นะ ดูมุมกว้างๆไปเลยนะครับ ถ้ากินสุกทางนี้ก็จะมีหม้อลวกนะนี่นะแบบนี้เลยนะครับ นี่กินสุกกินดิบที่ร้านทำให้ได้นะครับ จะเปิดกระตำส้มตำด้านนู้นนะครับ ทั้งตำทั้งยำรับประกันความแซ่บทุกเมนูนะ
จ้าตักเลยค่ะ
เดี๋ยวมาเอานะ ได้ค่ะได้ค่ะ
เร็วๆนี้นะเดี๋ยวเราไปบุกร้านเจ๊เบียร์กันนะ จะพาไปบุกร้านเจ๊เบียร์นะเร็วๆนี้นะ รอติดตามผลงานด้วยนะครับ
ตำปูปลาร้าได้แล้วจ้า มีตำข้าวโพดก็ได้แล้วนะคะ ของพี่ปูปลาร้า ปูปลาร้าของเขา60 บาท จ้า
ยำไข่แมงดากับยำแซลมอนบวกไข่แดงเค็มมาอยู่ไหมคะ ตำข้าวโพดแม่ส่งที
จ้าตำข้าวโพดค่ะสแกนนะคะจ้า60 บาทจ้าข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยยำมาม่านะคะ
จ้า โทรศัพท์ไปไหน
ยำมาม่าใส่เครื่อง ไม่เคี่ยว
น้ำมาม่าอีกแล้วน้ำมาม่าออกรัวๆนะครับ
แม่มีต้มจอดต้มยำทะเล
จ้าขอบคุณค่ะ เผ็ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน หวานนิดเดียวนะเผ็ด อันนี้ต่อได้นะ
ยำมาม่า
ต่อเอาทะเลมาก่อน
ทะเลอะไร
ของพี่สั่งอะไรคะ
หนูทำเสร็จแล้วนั่น
ไหนของแก๊ปไหน อ๋อของแก๊ปเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะคะ
539คุณพี่
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะใช่ใช่
อันนี้ใช่ไหมของแก๊ปใช่ไหม ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ ต่อด้วยของพี่คือ
น้องเบนคะ
ของพี่ยำไข่แมงดาเหรอคะ
สั่งข้าวต่อโต๊ะนี้สองจานค่ะ
รวมมิตรนะคะ อันนี้คือมาม่าไข่ด้วย
ยำรวมที่สั่งไว้ใช่ไหมคะเอายำไปเลยหรือแยกน้ำคะ
นะดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ
แยกน้ำนะคะ
อันนี้ยำเลยใช่ไหมลูก
ใช่ที่โต๊ะ11แล้วก็ต่อด้วยต้มยำ
น้ำมะนาวนะ พอใช้ไหมครับน้องเบสวันหนึ่ง
ไม่พอค่ะ
ฮะ
ไม่พอค่ะ
ไม่พอนะ คั้นกันแบบอุตลุดเลยนะครับน้ำมะนาว นะยำมาม่า60 บาทนะนี่นะ
ตอนนี้ต้องคั้นเผื่อไว้เลยค่ะพี่มาคั้นหน้างานไม่ทัน
น้องเบสเติมน้ำตาลเคี่ยวสูตรพิเศษแล้วนะ นี่นะ
ค่ะเดี๋ยวหนูหยิบให้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ สั่งยำสดได้เลยนะคะยำส้มตำมีนะคะ
นี่นะ
ต่อด้วยยำรวมแยกน้ำยำอีกหนึ่ง
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
โต๊ะ11ค่ะมีต้มยำทะเลอีกหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้ขอจบ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับน้องเบสวันนี้ขอบคุณครับน้องเบส
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ